ข้าพเจ้ารัตจิตจะมาพูดเรื่องการปลูกต้นหนุมานนั่งแท่นจากเมล็ด คนที่ทำแอนิเมชันในครั้งนี้คือผสดรพาว ก่อนอื่นต้องเตรียมดินเพื่อปลูก ดินอันนี้ไม่ต้องเต็มกระถางให้ต่ำกว่าปากกระถาง เสร็จแล้วเอาเมล็ด เมล็ดเนี่ยถ้าสังเกตแล้วจะมีด้านตรงกับด้านโค้ง ให้เอาส่วนของด้านโค้งวางลงไปในดินตื้นๆ หรือจะวางไว้เฉยๆก็ได้ ต่อจากนี้ก็คอยรดน้ำประมาณ สี่ถึงเจ็ด วัน บางคนเห็น สาม วันซะด้วย ก็จะเห็นรากเริ่มงอกออกมาพอสักอาทิตย์หนึ่งผ่านไปเนี่ยจะเห็นรากสามประมาณสามเส้นเนี่ยรากลงฝังอยู่ในดิน ถ้าสมมุติว่ามันไม่แตะดินหรือว่ามันโยเยแบบไม่ลงไปในดินลึกเท่าไหร่เนี่ยสามารถเพิ่มดินเล็กน้อย แล้วก็เอากากมะพร้าวโปรยอยู่ด้านหน้าก็ได้ เท่านี้เองแค่ สองสาม อาทิตย์ก็จะเห็นต้นสวยงาม มีใบงอกมาสวยงาม ทีนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือการวางเมล็ดเนี่ยบางครั้งเนี่ยคนวางแล้วปรากฏว่าเอ๊ะเมล็ดมันหายไปไหน ก็เพราะว่ามีหอยเจดีสีเหลืองตัวเล็กๆหอยจิ๋วอะฮะนั่นน่ะชอบกินเมล็ด หรือแม้แต่มดแดงก็จะกัดกินเมล็ดและคาบไปเป็นอาหาร แค่นี้คิดว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย ขอบคุณค่ะ